มาดูเด็กๆดูตัวอะไรกัน
แกล้ง
ใครหยิบได้หยิบออกให้หน่อยแล้วว้าตกใจ นี่ก้อนหินขยับ นั่นเห็นไหมเห็นไหมเอาไก่ตัวนี้มันเป็นอะไร เอา
น้องมาใหม่ค่ะ
มาดูเด็กๆดูตัวอะไรกัน
ที่ประตูเพื่อว่าโทษน่ะต้องฟาร์มหนูวิวานพ่อ
เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ
แม่กินูน
แมงจีนูน
นี่ค่ะ
แมงจีนูนเป็นภาษาอีสานแต่ไม่ภาษากลางแม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ เนี่ย
มันจะขึ้นแล้วมันขยับไปหนูจับไปไหน
มันไม่ขึ้น
จับได้ค่ะเนี่ย
มันต้องใช้ไม้เล็ก
โอ้ ย
ภาษาอีสานเขาเรียกแมงจีนูนแต่ภาษากลางแม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวอะไรนะคะ
โอ้ย
มีใครรู้บ้างไหม ถ้ามีใครรู้ว่าเรียกตัวอะไรบอกแม่ด้วยนะเนี่ย
มันไม่มีหนอนเลยค่ะ
มันไม่มีหนอนใช่ค่ะวันนี้ไม่ใช่หนอนวันนี้เป็นตัวแมงจีนูนไง นี่
อุ้ยมัน
หลายตัวเลยเห็นไหม
ไม่เหมือนตอนนี้มันทำอะไรไม่รู้มันจีนผักหรือเปล่า
มันมีกี่ตัว
ฟางทำไมมันไม่ขึ้นนะ
มันจะมุดดินหรือเปล่าอ่ะปกติแมงนี่มันจะอยู่บนกิ่งไม้แล้วก็เขาจะมุดดินอยู่ในรูอ่ะ
อ้าวทำไมต้องจับได้
เนี่ย
อย่า
ปั๊บ
ติดตามตามลง
เว้ยไหนพีเตอร์ยกขึ้นสิ
ไม่ มันไม่จับของหนูเนี่ย
นี่ของพีเตอร์เกาะสองตัวเลยเนี่ย
โอ้ยจับได้ว้า
นี่ตัวนี้กำลังจะมุดหนีแล้วนี่ตัวนี้มุดดินหนีแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยวายนี่ฟาร์มเกาะนิ้วแม่
มันเจ็บไหมฟัง
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ก็หนูกว่า พี่เต้
<laughs> ตกใจอ่ะหยิบออกให้หน่อยแล้ว
พี่เต้แกล้ง
ใครหยิบได้หยิบออกให้หน่อยแล้วว้าตกใจ <laughs> พีเตอร์เอาน้ำมาฉีดแม่แม่ก็เลยตกใจ
เขาภูเขา ฟางมันจะหนี
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะมุดดินหนีไง
แม่
เขาจะมุดลงไปอยู่ในดินหรือเปล่านู่นเห็นไหมเห็นไหม
มันมาหาหนูแม่
โอ
สร้างบ้านให้มัน
้ย หืม
สร้างบ้านให้มัน
สร้างบ้านเหรอ
นี่มันตัวน้อย
นี่ตัวน้อยเนี่ย
สร้างบ้านให้มันด้วยจะถีน
เนี่ยฟาร์มกำลังจะเข้าไปขาหนูแล้วนะรองเท้าหนูฟาร์มนู่นลุกขึ้นแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ ป้าก็พี่จะให้มันอยู่อย่างนี้ห้องพักงาน
อะไรนะ
จะแมงในท้องปังงาน
ไงท้องปังงาน <laughs> ไงท้องปังงาน
ฮะมันออกมาไม่ได้ฟัง
ปิ นดูนี่ก้อนหินขยับ นั่นเห็นไหมเห็นไหม
มัน
เห็นไหม
ออกมาไม่ได้เลยใช่ไหมฟัง
ปินเอาก้อนหินไปทับเขาโอ้ไม่ใช่เขามุดไปใต้ก้อนหินเนี่ย เนี่ยตัวนี้มุดไปใต้ก้อนหิน
มันจะออกได้ไหม
นี่เห็นไหมก้อนหินขยับเขามุดไปใต้ก้อนหิน นู่นนี่ตัวนี่ตูดเขาเนี่ย เห็นไหม นี่ตูดเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยตูดเขาอยู่ตรงนี้
โอ้มันขยับไปแล้ว
นู่น
อันนี้
ตัวนู้นกำลังจะไปบ้านหลังนู้นละพี่เตอร์ทำบ้านไว้กี่หลัง นู้น
แต่พี่อยากจับ
นี่เห็นไหมอยู่ในนี้เยอะเลยอยู่ใต้ใบไม้เนี่ยใต้ใบกระถินเนี่ยเห็นไหม
ไปจับที่อื่น ไปจับที่อื่น
อยู่ยกขึ้นซิฟองทามมีกี่ตัว
อุ้ยมาโต
อุ้ย เขาเกาะขึ้นมาด้วย
ฟางมันจะออกกันแล้ว
เนี่ยอยู่กับน้องเห็นไหมอยู่กับน้องมีตัวหนึ่ง
งูตาแม่ขอดูหน่อย
ใช่ เนี่ยตัวนี้ก็กำลังมุดแล้วเนี่ย
เอาไปดูในนี้นะ
เนี่ย เยอะเลย
ฟางไปดูในนี้ไหม
จับออกมาตัวหนึ่ง
เอาไม่ขอฉี่
หนุนพีเตอร์ทำบ้าน
เอาโอ๊ะ โอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไร อุ้ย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 
มันจะตาย
อุ้ย ไม่กลัวเลย
มันไม่กลัวเลยอะฟาง มันตายแล้วแม่
ฮะ
ฟางมันไม่กลัวน้ำเลยมันหนาวบิน ติดน้ำให้
หงายท้อง
หน่อย ติดน้ำให้หน่อย เนี่ย
ไม่รู้จะเดินไปไหนกัน
นี่มันนี่ทางดิ้น
เดินไม่หยุดเลย
อันนี้มันตัวไหนอะ
เดินไม่หยุดเลยเดินไม่หยุดเลย
ก็มันอยู่ในนี้เหรอ
แม่เหยียบหรือเปล่า
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมได้เหรอมันอยู่ตรง
อย่าฉี่ใส่อย่าไปแกล้งมันสิ
ปาล์มช่วยตัวนี้หน่อยตัวนี้หงายท้องเนี่ยละช่วยขึ้นแล้ว อ้าวหงายท้องเหมือนเดิม อุ้ยอุ้ยตัวนี้มันเกาะขาแม่เมื่อกี้เนี่ย
มันจมเลย
มันเหมือนตะขาบน้อยอ่ะ
ตะขาบน้อย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้มันเกาะขาแม่อ่ะ
มันเลื้อยเร็ว มันเลื้อยเร็วมากเลย
อุ้ยไปเร็วมากเลย
ฟาร์ม
ไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยไปแล้วมาแล้วอ่ะทีนี้เรามาเก็บใส่นี่กัน
ขอโทษด้วยนะ
มีกี่ตัวสิ
หนูจะเอางูเจ็บว้า
นี่อยู่ในนี้ก็มีข้างใน
บ้าน
อุ้ย <laughs> มันเกาะน้องฟาร์ม
ฟังว่าเป็นไม่กล้าจับอ่ะ
อุ้ย เอาเก็บใส่เลยเด็กๆช่วยกันเก็บเร็ว
ฟังจะมันมาทอดเหรอ
ไม่
มันจะมันไปปล่อยเถียงนาเหรอ
ใช่เดี๋ยวก็เอาไปปล่อยแล้ว
โอ๊ยฟาร์มจะดันมือพี่ออกทำไม เอา นี่ไง
เก่งมากเลยจับได้ด้วย อ่ะใครจะถือ
หนู
พี่เตอร์หนูจะถือเหรอคะ หนูถือเอาค่ะไปเดินเลยไปนู่นเลยไปปล่อยกันตรงนู้น เอาไก่ตัวนี้มันเป็นอะไร <laughs> เอา
อะไร
ปล่อยตรงไหนนะ
ตรงนี้
ตรงนั้นเหรอ อุ้ยนกอะไรนู่น
พี่ขาว
นกอะไรนะเอาหายไปละนู่นไปละ
แต่เวลาสร้างบ้าน
อุ้ยเกาะน้อง
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ในนี้ก็มีอยู่ในนี้ก็มี
เทออกเลยให้แม่เทให้ไหม เกาะหนูอีกแล้วอะเห็นไหมเนี่ย
ตัวอะไร
เกาะกระโปรงหนูอีกแล้วเนี่ยเขาลงมาละ บางตัวเขาก็สลบแล้วเนี่ย
อยู่ในนี้ก็มี
ปล่อยแล้ว
นี่ วางไอ้นี้ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ในรูเนี้ย
รูอะไรก็ไม่รู้อย่าไปแย่นะ เอาหมดหรือยังคะน้องฟาร์ม โอ้จับไม่กลัวเลยตอนนี้จับเก่งมากเลย
ตัวนี้พังหรือเปล่า ไม่ได้
หมดแล้วเหรอคะไหนดูสิ หมดจริงๆด้วยเห็นไหมเขากำลั
ไม่อยู่กระโปรงน้อง
งมุดลงดินหมดละ โอ้ยอยู่กระโปรงน้องเหลือตัวนึงเนี่ย เก่งจังเลย เด็กๆพากันปล่อยเสร็จแล้วนะคะ
แต่เป็นหัวมันออกมาไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็ขุดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะบินไปหาอาหารเอง กลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย
บาย
ฝากกดติดตามให้น้องฟาร์มแล้วก็พีๆกันด้วยนะคะ